วิกเตอร์บัตเตอร์ไฟเฟก
วิกเตอร์เนี่ยเหมือนจะอยู่กินเราไหมผมไม่มั่นใจ
อ๋อของ
ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจ
ของซีโกสอะนะ
แต่เป็นคนไทยวิกเตอร์
เอ้ยไม่ใช่ของนี่เหรอ
อืม
อ้าวแล้วทำไมเป็นฉิงฉงวะเนี่ยโดนแบนเหรอนี่ห้าห้าอ๋อ
อ่ะเมื่อกี้คุณเลือกตัวอะไรครับคุณเซอร์เกต
ไอ้เจอหลาดไงมีคนแบนอะดิ
อ๋อ
เทพเจ้าตลาดเหรอ
อืมไม่รู้
ผมไม่ได้ดูจอให้ผมพับจอเล่นเฟซอยู่
จัดไปครับ
คุณแล้วคุณโต๊ะทำ quest หมดยังอะ ไอพวก quest เนื้อเรื่องด้วยอะ
เพิ่งเล่นสองเผ่าเองเพิ่งเล่น Conquest แค่สองเผ่านี่เผ่าที่สองเลยเพิ่งมาลองพาเก้นนะ
เอาเลยฮะตอนนี้เรารีบกัน quest หามันมันรู้สึกว่าทำทำ quest เนื้อเรื่องเผ่ามันได้ของมันได้ skin นั่นนี่
ไปเลยต้นเดี๋ยวพี่คุ้มครองไงยืนอยู่ไป
Conquest เนี่ยพอผ่านพอผ่านปุ๊บเหมือนได้ skin บ้านด้วยนะของผมได้
เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ทำเนี่ยเดี๋ยวขอ
มาแล้ว
quest quest diary กัน
อ่าคุณไม่เอาทหารเข้ามา ทหารผมแทงไม่ได้
ใจเย็น อ่ะขอยืนสักก้าวหนึ่งก่อน หยุดเวลาไว้
อยู่สูงสูงไว้อยู่สูงไว้
หยุดเวลาไว้ก่อน ไป เบียดกันหน่อยนะ
ยี่สิบหกลงวอได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องสามสิบ
ไม่ได้ ต้องสามสิบ
เฮ้ยเจอหลานวิ่งเข้าหาเตียวหุยบ้าหรือเปล่าวะ
เอาแม่เขาลูกผู้ชายอะคุณอ๊อฟไม่เข้าใจอ่ะ
ตกม้าเลยโดนทิ่มทีเดียว
วิธีลูกผู้ชายต๊อบแม่
ใจมันต้องถึงครับของแบบเนี้ย
ใจใจมันต้องถึงต๊อบใจไม่ถึงไม่ใช่แล้ว
อะไร
อ๋อ
ทั้งกวนอูทั้งเตียวหุยกับเจอหลานทีมอะไร ต้นเดินตามพี่ดีๆนะ ม้ามันชอบเข้าด้านข้างเนี่ย เข้ามาดีครับเข้ามาล่วงหมดนะคะไปสัตว์เห็นธนู ล่วงหมดนะ
โอ้โห
คุณอ๊อฟเจอผมเจอธนูตัวหนึ่งไม่กลัวไม่กลัวมาแล้วไปหูหยิน
ไปหูหยินไม่กลัวมาครับกลัวยินกลัวนินจากลัวนินจาแทน
ไปหูหยินนี่กลัวกลัวจุลงเอ้ยไม่กลัวจุลงนะจุลงวิ่งเข้ามานี่คือแตกอ่ะ
หุย
แต่ครับมาส่งมาก่อนเลย ไปครับเดี๋ยวผมไปละ